ท่านเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมขอ ในอภิปรายในฐานะผู้แปรญัตติ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับของงบประมาณกระทรวงวัฒนธรรมครับ ซึ่งผมขอตัดลดในส่วนของ โครงการแผนบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับซึ่งจริงๆแล้วในความเห็นของผมเนี่ย กระทรวงวัฒนธรรมกับกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยเขารวมกันเนาะ นะครับแต่ของเราก็แยกออกแล้วก็ตามพื้นเดิมแล้วกระทรวงวัฒนธรรม เนี่ยมีตั้งแต่จอมพลป.ซึ่งผมเคยได้อภิปรายไปแล้วคือโครง กระทรวงโฆษณาการ นะครับ แล้วเราก็หายไปพักหนึ่งแล้วเรากลับมาเนี่ยก็ยังมีรากของกระทรวงโฆษณาการอยู่ซึ่งโดยภาพรวมของกระทรวงนี้ก็จะเป็นงบประมาณในการทำ พอประกาศด้าครับนะครับก็ในเชิงวัฒนธรรมที่แช่แข็งอย่างที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปแล้วแต่ผมอยาก ไม่อภิปรายให้มันซับซ้อนกับปีก่อนหรือการอภิปรายใดๆครับวันนี้ผมเป็นกรรมาธิการ ท่องเที่ยวนะครับผมก็เลยได้มาดูเรื่องท่องเที่ยวเยอะก็ได้มีความคิดหนึ่งนะครับที่ มีแล้วก็อยากนำเสนอนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลที่ผมอยากจะตัดลดในโครงการที่หนึ่งครับโครงการส่งเสริมรูปแบบการท่องเที่ยวศักยภาพสูงที่หลากหลายและโดดเด่นงบประมาณไม่เยอะหรอกครับท่านประธาน สิบเจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทครับเข้าใจว่าทำมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ ห้าปีสี่ขึ้นปีที่ห้าแล้วนะครับแล้วก็จะทำต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้ครับประเด็นของผมเนี่ยไม่จำนวนเงินหรืออะไรหรอกครับหลายโครงการเนี่ยก็ชื่อโครงการดีตามแบบฉบับของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ตั้งชื่อโครงการได้สวยงามเสมอสมแล้วเป็นกระทรวงวัฒนธรรมอย่างค่าใช้จ่ายการจัดมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีไทยวิถีถิ่นเนี่ยผมชอบมากเลยครับหกล้านบาทเนาะต้องไปแล้วปีนี้ต้องไปแน่ๆนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะไปตรวจสอบการใช้งบประมาณของโครงการนี้อย่างแน่นอนว่าเป็นอย่างไรแต่พอยต์สำคัญของผมครับเรื่องการสนับสนุนการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ควรเป็นหน้าที่ของรัฐส่วนกลางอย่างแน่นอนและเราไม่ควรจะมาพูดว่าเราควรสนับสนุนที่ไหนผมเลยอยากเรียนถามทางคณะกรรมาธิการครับว่าได้มีการสอบถามหรือไม่ว่าสิบโครงการเก้าโครงการในนี้เนี่ย ที่ไปที่มาแล้วทำไมเหตุผลถึงมาจัดที่นี่แล้วทำไมไม่ใช่ที่อื่นผมยกตัวอย่างครับท่านประธานโครงการที่หนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายในการพัฒนาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมศักยภาพการขับเคลื่อน คลองท่อมเมืองสปาน้ำพุร้อนต้นแบบจังหวัดกระบี่ หนึ่งล้านบาทครับไม่เยอะเลยนะครับผมถามว่าเออจริงๆไปดูวัตถุประสงค์เนี่ยเขาบอกว่ามรดกทางวัฒนธรรมผมก็ไม่แน่ใจก็น้ำพุร้อนเนี่ยมันก็คงมรดกอยู่น่าจะมานานอยู่แล้วนะครับน่าจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมครับแต่ไฉนนะครับคือผมได้มีโอกาสคุยกับผู้ประกอบการที่นั่นในอนุกรรมาธิการผมเนี่ยก็บอกว่ายังขาดการสนับสนุนจากภาครัฐ นะครับแล้วก็ยังไม่เกิดขึ้นสักทีทั้งที่ทำมาหลายปีแล้วนะครับอย่างที่สองครับท่านประธานค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานวิถีถิ่นวิถีวัฒนธรรมสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์จังหวัดภูเก็ต หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทเนี่ย ผมถามครับอันนี้คือ สำนักปลัดดีคือตั้งโครงการนี้มาเนี่ยคือดูถูกความสามารถของตัวเองมากนะครับเข้าใจอยู่ครับว่ากรรมาธิการไม่เป็นคนตั้งไม่ให้รัฐบาลแต่อันนี้ผมต้องอภิปรายจริงๆครับว่าคุณไปส่งเสริมการท่องเที่ยวในที่ที่มันท่องเที่ยวดีอยู่แล้วเพื่ออะไรนโยบายเมืองหลักเมืองรองอะไรของคุณเนี่ยมากมายที่รัฐบาลแต่ละยุคแต่ละสมัยก็พยายามทำหายไปไหนนะครับ หลายที่ครับอย่าง ส่วนใหญ่เป็นอีเวนต์งบสมทบทุนต่างๆนะครับในการที่ช่วยยกระดับงานประจำจังหวัดนะครับแล้วก็ คือตั้งชื่อโครงการสวยงามนะครับอย่างสกุลช่างสีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยคืออบรมต่อเนื่องภูมิปัญญาผมถามครับว่า ทำไมคุณไม่ไป ทำภูมิปัญญาในจังหวัดอื่นทั้งที่มีเหมือนกันอันนี้เป็นคำถามครับที่ตอบได้ง่ายมากผมก็คาดคะเนคำตอบของคณะกรรมาธิการได้ว่า ไม่ใช่หน้าที่เขาที่เป็นคนตั้งโครงการแต่ผมอยากฝากไปถึงสำนักปลัดครับว่าทำไมคุณถึงตั้งอย่างนี้คำตอบมันง่ายมากเลยครับเพราะเขาทำทุกที่ไม่ได้ไงครับ ใช่ไหมครับเพราะงบประมาณไม่พอบ้างคนไม่พอบ้าง ดังนั้นเนี่ยพอยต์ของผมครับการท่องเที่ยวเนี่ยเราควรจะมองมุมใหม่ครับท่านประธานคือการกระจายอำนาจทางการท่องเที่ยวหรือกระจายการจัดการท่องเที่ยวให้ท้องถิ่นครับและส่วนกลางอย่างกระทรวงวัฒนธรรมสำนักปลัดเอ่ย กระทรวงท่องเที่ยวเอ่ยควรจะเป็นแค่แม่งานตรงตรงกลางครับผลิตบุคลากรนักการท่องเที่ยวคือไม่ใช่ไปเที่ยวนะคือเป็นนักจัดการการท่องเที่ยวในท้องถิ่นให้เขามีองค์ความรู้คอยเป็นพี่เลี้ยงให้เขานะครับแล้วจัดตั้งกองทุนมาเพื่อให้ท้องถิ่นได้มีการเสนอ ของงบอุดหนุนอะไรใดๆก็ว่ากันไปทั้งที่ปัจจุบันนะครับผมทำมานอกจากงบประมาณไม่มีแล้วอำนาจยังจำกัดจำเขี่ยอีกถามว่าไอ้งบประมาณนี้มานะครับถ้าไปร่วมท้องถิ่นทำในจังหวัดนี้เชื่อไหมครับว่าองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่สามารถมาซื้อบิลบอร์ด แถวแถวโทเวสนามบินดอนเมืองเราได้เลยเพราะว่าเป็นการใช้งบประมาณ นอกพื้นที่นะครับซึ่งโดนสตงตรวจก็เข้าคุกกันอีกอย่างนี้ครับมันส่งเสริมการท่องเที่ยวกันยังไงเชื่อเถอะครับว่าที่เราไปญี่ปุ่นกันได้หลายครั้งเดี๋ยวมีเมืองนู้นเมืองนี้เนี่ยเกิดจากกระจายการกระจายอำนาจทั้งนั้นเพราะสุดท้ายครับท่านประธานผมไม่เชื่อหรอกครับว่าคนที่นั่งอยู่ในกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจะทราบดีครับว่าที่ไหนมีวัฒนธรรมเช่นไรเมื่อเราไปเที่ยวที่ไหนเราก็ย่อมจะให้คนท้องถิ่นมาเป็นผู้นำทางเป็นไกด์ให้เราเพราะบ้านของเราครับเรารู้ดีครับว่าบ้านเรามีอะไรดีนะครับก็ยังไงก็ตามครับท่านประธานถ้าเสร็จงบประมาณนี้แล้ว ไม่อะไรมากก็เชิญไป เขตคลองสานบ้านผมนะครับ เดินสามก้าวก็เจอของอร่อยครับคลองสานบ้านเราครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ